ครับผมตอนนี้อยู่ที่ บางแสนสายหนึ่งซอยสี่นะ ฝั่งนู้นจะเป็นเส้นบางแสนสายสองอันนี้คือบางแสนสายหนึ่งซอยสี่ เราสามารถ ทะลุนี่ไปแล้วก็ไปโผล่ที่ช่วง ปลายหาดบางแสนได้ เดี๋ยวจะพามาดูกันเล็กน้อยเมื่อกี้ไปกินข้าวมาที่ร้านลุงลาวลุงยาวลุงลาวนะลุงยาวราบ กาฬสินธุ์นะฮะ น้องลอกน้องลอกมันวิ่งมาหาเราแล้วน้องลอกน้องลอกไปแล้ว กระลอกกระลอกไปดูกระลอกเลย เดี๋ยวเดี๋ยวพามาไปดูกระลอกตัวนี้ก่อน ไปแล้วไปแล้ว เจ้าลอกไปแล้ว เจ้าลอกไปไหนแล้วไปไหนมา กินร้านลุงยาวราบกาฬสินธุ์ไงนี่ตรงนี้ตรงนี้ร้านอยู่ตรงนี้ ทะลุไป กินข้าว เช้าบ่ายข้าวช่วงบ่าย รวมกับข้าวช่วงเที่ยง เดี๋ยวจะทะลุไปปลายหาดบางแสนนะครับผม น้องชนก็มา เออ คุณลูกจันทร์สระบุรีก็มา วันนี้เราจะไปปลายปลายหาดบางแสนนะครับสำหรับใครที่จะอยากเที่ยววันไหลบางแสนนะครับผมจะเนี่ยเส้นเนี้ยยังมีที่จอดรถอีกเพียบเลยนะที่จอดรถสองข้างทาง บ้านพักทททบางแสนสายหนึ่งซอยสาม ไม่ใช่สี่ซอยสี่ เดี๋ยวจะพาไปดูปลายหาดกันสักเล็กน้อยนะครับผม เราจะเดินไปช้าๆนะครับผม <laughs> เดินไปช้าๆเดี๋ยวมันจะ ไม่เดี๋ยวมันจะสะดุดนะ เที่ยวไหนเอามากินข้าวเฉยๆ แวะแยกบางแสน แวะอาบน้ำอ๋อ <laughs> น้องโดใช่ไหมเนี่ยน้องโดใช่ไหมเนี่ย <coughs> กินข้าวมาแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูที่หาดซิว่าคนเยอะไหมตอนนี้ สวัสดีนะครับคุณเต้ ร้อนไหม สบายสบายปกติก็ แช่กระทะทองแดงอยู่แล้วก็เลยรู้สึกว่ามันสบายสบายอะนะ กระทะทองแดงยัง ร้อนไม่เท่านี้เลย <laughs> คนเยอะไหม <coughs> เริ่มเยอะแล้วครับเดี๋ยวจะพาไปดูเนี่ยตรงหาดเนี่ย ไปโผล่ดูพร้อมๆกันเมื่อกี้ปั่นมาไปกินข้าวที่บางแสนสายหนึ่งซอยสี่ ตรงนี้รถ ไม่ค่อยเยอะนะเส้น เส้นนี้ แต่รถอะจอดหาเริ่มหาที่จอดยากแล้วล่ะเริ่มจอดซ้อนคันแล้ว <laughs> คนอื่นรู้ไปกลัวอะไรน้องโดเออหรือว่าแอบใครมาเออ ไม่มีใครเขารู้หรอกว่าน้องโดไปแอบอะไรที่ไหนเออ เดี๋ยวนะเราข้ามถนนก่อน ดูรถ เมื่อวานไปมาตอนเย็นน้ำมีแต่ขยะช่วงนี้เป็นแบบนี้ฮะ จะว่าอย่างไรดีเดี๋ยวเดี๋ยวข้ามถนนก่อนนะ เดี๋ยวผมจะ พามาดู ช่วงน้ำกำลัง ลงอีกระลอกหนึ่งนะครับผม น้ำขึ้นทีขยะมาทีน้ำลงทีขยะก็ทิ้งไว้ทีนะครับผมมันเป็นช่วงฤดูมรสุมฤดู ร้อนนะนะ เราจะได้ข้ามไหมเนี่ย ขอฉันไปหน่อย ไว้คอย บังคับให้ชื่นใจ ขอมือเธอหน่อย เต้นเมลอนโอ้ยน้องชน เดี๋ยวนั้นเรา <coughs> เราจูงจักรยานมา <coughs> มันเห็นจักรยานแล้ว เดี๋ยวหมอนี้ต้องขี่จักรยานแน่เลยบ้าเหรอจักรยานเขามีไว้จูง จูงไปก็ได้ ไม่มีปัญหา น้ำลงต่ำสุดไปแล้วเดี๋ยวมันจะขึ้นมาอีกรอบหนึ่งช่วงเย็นๆเนาะถึงจะขึ้นสูงสุด จริงๆอะที่มัน ไลฟ์ในนี้เพราะว่า ในนี้มันควบคุมเสียงค่อนข้างดีกว่าใน ในเฟซนะ ถ้าในเฟซอย่างเงี้ยพูดไปพูดมาไม่ได้ยินเสียงได้ยินแต่เสียงลม อันนี้ยังได้ยินเสียงชาวบ้านได้ยินเสียงเราอยู่ นึกว่าเดิน <laughs> ก็เดินเอานี่แหละจูงเอาจักรยานจูงเอา เห็นไหมไม่ค่อยมีคนคนไม่ค่อยเยอะ มันแดดนะใครเขาจะมัน ตากแดดตากลมเหมือนเรา ร้อนร้อนแอลตัวปลอม แอลโลไลท์ แถมมีน้องแอลอีกโอ้หลายแอลจริง แอลคิระ อ่ะฝั่งศาลเจ้าพ่อแสน เมื่อวานนั่งอยู่ศาลเจ้าพ่อแสนโอ้โหเหรอเมื่อวานเราเพิ่งกลับมา อ่ะเดี๋ยวพาไปดู คงไม่พัดรถเราล่วงนะ เดี๋ยวพาไปดู ริม ชายหาด เด็กแก๊งแฟนฉันสงสัยไม่มา เล่นน้ำสงกรานต์แน่เลย บ้านพักอยู่แถวนี้ผมอยู่แถวใกล้ๆโรงแรม เอส ทู นะครับผม อยู่แถวแหลมแท่นมันก็ใกล้ๆกันนี่แหละ ก็ปั่นมากินข้าวที่แถวๆนี้ ออกมาเซเว่นก็ออกมาหน้าหาดแล้วนะฮะก็เลย ได้พามาดูบรรยากาศกันบ่อยๆแต่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ไลฟ์ใน TikTok ไปไลฟ์ในนี้ โพสต์ภาพโพสต์อะไรในนี้ฮะบางแสนในเพจอะนะ ไม่ได้เจอเสียดายนะ เออ เสียดายไม่ได้เลี้ยงเราเลย ตามหาแอดมินมานานแล้วครับยังหาไม่เจอเลยจ้ะ <laughs> แต่ในที่ที่ไม่อยากเจอมักจะไปเจอนะคอยดูนะ ช่วงนี้ค่าห้องแพงมากใช่มันจะแพงช่วงเทศกาลช่วงหยุดยาวนี่แหละ ปกติค่าห้องมันก็จะทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์มันก็จะแพงอยู่แล้วนะ ค่าห้องถูกๆก็จะเป็นจันทร์อังคารพุธพฤหัสอะไรประมาณนั้นถ้าเป็นช่วงเทศกาลนี่ก็จะแพงก็จะอัพราคาขึ้น ถ้าผมทำห้องเช่านี้ผมจะสวนกระแสเขานะ ช่วงไหนที่เขาแพงๆเราจะลดเลยช่วงไหนที่เขาลดเราจะแพง <laughs> นี่จะอยู่รอดไหมเนี่ย พักอยู่ซอยหนึ่งโอ้โห สวัสดีนะครับคุณ ภาษาญี่ปุ่นที่ผมอ่านไม่ออก ซอยหนึ่ง ของผมอยู่ระหว่างซอยห้าและซอยหก นะระหว่างซอยห้าและซอยหกมันก็คือแถวแถวนั้นตึกนั่นแถวแถวบางแสนรอยัลบีช ญาติหนูอยู่แถวศรีราชา ญาติเราอยู่อเมริกาก็มี <laughs> บัฟกันทำไมเนี่ย ศรีราชาเราจะมี เพื่อนอยู่ หลากหลายน้องชนก็ศรีราชามั้ง น้องชนนี่เซ็นทรัลศรีราชาหรือว่าโรบินสันศรีราชานี่ สวัสดีค่ะพี่วุฒิข้าร้อนบางแสนกำลังจะไปทำบุญต่างจังหวัดอ๋อ น้ำขึ้นตอนกี่โมงน้ำขึ้นตอนนี้แหละกำลังขึ้นกำลังค่อยๆขึ้น สูงสุดก็ช่วงเย็นอีกทีหนึ่งนะฮะมันเป็นตัว เอ็ม เลย มันขึ้นสูงสุดประมาณขึ้นลงต่ำสุดช่วงเที่ยงบ่ายโมงที่ผ่านมาเนี่ย แล้วมันก็จะขึ้นอีกทีหนึ่งค่อยๆขึ้นแต่ว่าตอนเย็นอ่ะนะจะเห็นชัดเจนตอนเย็นมันจะมาประชิดริมหาดอีกครั้งหนึ่งเห็นไหมจะประชิดแถวนี้อีกครั้งหนึ่ง น้องแอลอยู่ไหนอะไรน้องแอลอยู่ไหน ในเมืองเหรอเอออยู่ในเมือง เด็กศรีราชาเหรอเด็กศรีราชา เด็กศรีราชาหรือเด็กกาแล็กซี่เออ ใช่คนไม่ค่อยเยอะวันนี้คนยังไม่ค่อยเยอะแต่ดูฝั่งนู้นสิ ซูมไปนี่ก็ยิบยับเหมือนกันนะ เห็นไหมชุดประจนประจนภัยของเรา ชุดประจนกับ ท้องทะเลใส่หมวกสองชั้นเลยนะ ไม่รู้จะสู้ลมได้ป่ะเนี่ย โอ้โหผู้ใหญ่ใจดีพี่ภูก็มา โอ้โหหัวใจอะไรเนี่ย แล้วคนไหนอยู่ในใจเสี่ยวุฒิเสมอครับเออเหอ หัวใจไม่แข็งไม่อ่อน เพราะสาวออดอ้อน แค่มองก็สั่นก็ไหว ถึงบทจะรักจะชอบจะหลงสาวใด ทำไมมันง่ายเกินไป ยังไม่เข้าใจตัวเอง หัวใจก็มีแค่เพียงสี่ห้อง ไม่ไหวเดือดร้อน สี่ห้อง มันทุกข์ข้างใน สี่ห้องดวงใจหลายคนเบียดเสียดข้างใน มั่วด้วยที่ยังไม่แน่นเกินไป ยังเหลือเอาไว้ที่หนึ่ง ไม่ใช่คุณแผนไอเรื่องเจ้าชู้ไม่ได้ตั้งใจ มันเกิดมาเองทุกคราวข้างไปนี่ต้องเห็นใจกันบ้างนะครับอืม ว่ายาวจริงเพลงนี้ ว้าวอะไร <coughs> สี่ห้องดวงใจหลายคนเบียดเสียดข้างในเออแต่ก็ยังเหลือไว้ที่หนึ่งนะฮะสำหรับพี่ พี่ภูผู้ใหญ่ใจดี นะครับผม น้ำไปไหนหมดครับเนี่ยเดี๋ยวน้ำมันก็มานะครับผมน้ำลงต่ำสุดไปแล้วเดี๋ยวกำลังมาแล้ว น้ำลง น้ำลงเมื่อเดือน เดือนอะไรเนี่ย เมษา น้ำลงปีนี้ มันก็เป็นเช่นนี้แหละนะ <coughs> จะร้องไปทำไมเนี่ย <laughs> ร้อนแล้ว <coughs> เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปกลางทะเลแล้วเดี๋ยวจะเอาไปโพสต์ให้ดูกันใน เฟซหน่อย อ่ะใครเขียนอะไรเนี่ย คนเริ่มมาเที่ยวเยอะอย่างครับยังครับยังทยอยมาอยู่นะวันนี้ยังไม่หนาแน่น ฮะว่าอะไรเขียนว่าอะไร เก่งนะเก่ง กู๊ด เก่ง เอ่อ L I F E เหรอเก่งกู๊ดไลฟ์เหรอ เหมือนชื่อเฮงไลฟ์อะไรสักอย่าง เดินไปกลางอ่าวแล้วแต่วัดชลบุรีที่รัก เดินไปเพื่อ เออยืมโดรนตะวัดมาบินดีกว่ามั้งนี่อย่างเงี้ย เขาเขียนบอกรักพี่วุฒิเปล่าเขาเขียนทวงตังค์หรือเปล่าเออ มีเขียนทวงตังค์นะ <laughs> เมื่อไหร่คืนอะไรเงี้ยนะเออ คืนกี่โมง <laughs> คืนกี่โมง เออตาสีวาเพิ่งมาคืนกี่โมงเออนั่นเขียนเขียนเขียนคำที่ สวยๆริมหาด โอ้ ขี้เกียจเขียนกันนะคืนกี่โมงเอ้าคืน คืนเดี๋ยวนะขอเขียนก่อนนะเป็นมุกเป็นมุกคืน กี่โมงอ่ะ กี่โมง อ่ะใครจะแคปแคปไว้นะแคปไว้ไปให้เพื่อนคืนกี่โมง อึบอุ้ย โอ้ย โอ้ย เหนื่อย ทำอะไรวะเนี่ยเรา เอาละ เพื่อมุกที่สมบูรณ์แบบเอา เอา นี่นะฮะ โอเค ต้องต้องถ่ายถ่ายภาพนิ่งด้วยนะเนี่ยเออ ลายมือสวย เหนื่อย โอ้โหตัวใหญ่เลยนะ สั่งรองเท้ามาให้สองคู่ อยากได้แล้วตะวัดไอ้นี่ไม่ได้สั่งอันนี้มันซื้อซื้อมาจาก ซื้อมาจากกรุงเทพ ไอ้ตัวสั่งมันคนละ คุณภาพคนละอย่างกัน แถมไซส์มัน ไซส์ตะวัด ไม่น่าจะมาตรฐานมันต้องลองดูเองดีกว่า สามสิบเจ็ดกับสี่สิบสาม เฮ้ย เหนื่อย วันไหลบางแสนสิบหกสิบเจ็ดครับผม เดี๋ยวนะเราต้องถ่ายรูปดีกว่าเราถ่ายรูปอุตส่าห์เขียนไว้กลางทะเล ลงดีกว่าลงไลน์แล้วเดี๋ยวจะ ร้อนตายก่อน เหมือนผู้สูงอายุว้าวุ่นอะไร ขอบคุณนะครับผม เดี๋ยวผม ลงไลฟ์ก่อนดีกว่าผมจะถ่ายรูปกลางทะเลหน่อย เขียนซะมือเปื้อนอ่ะ อุตส่าห์เขียนคืนกี่โมงเนี่ยเห็นไหมเอาไปโพสต์ไปโพสต์บอกเพื่อนนะ สำหรับ เที่ยงนี้ไปก่อนนะ บายบายไปหาหอยก่อนนะ เจ็ดเอ่อจะสิบหกสิบเจ็ดนะครับ สิบหกสิบเจ็ด โอเคไปแล้วนะครับผมไปแล้วนะ